สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Dude Theft Wars กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนฟอร์มเงินนะครับหรือว่าคำว่าปั๊มเงินนั่นเองนะครับ ว้าวผมจะปั๊มเงินซื้อ เขาเรียกว่าอะไร นี้จะบอกว่า เป็นเหมือนเครื่องยิงระเบิดอะ MPG <laughs> จำไม่ได้เราชื่ออะไร เดี๋ยวโอเค ในเกมเนี้ยเอาจริงๆถ้าเราจะเรียกตำรวจนะผมจะวิธีเรียกตำรวจเราต้องขับรถชนคนให้เยอะที่สุดที่ดาว3ดาวเยอะที่สุดนะครับแต่ว่ามันเป็นการฆ่าคนเนี่ยผมเลยไม่อยากอะไรมากเท่าไหร่ ผมเลยใช้สูตรเรียกตำรวจนะ ชื่อว่าสูตร โพโพดิส คุณน่าจะรู้ไปแล้วคลิปก่อนที่ผมใช้ ที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับสูตรไปนะ น่าจะรู้แล้วสูตรเนี้ยโอเค เดี๋ยวเราขึ้นที่สูงไว้ก่อนเพราะเวลาตำรวจมามันจะยิงนะ มันจะเริ่มยิงผมไม่อยากยิงผมไม่อยากตายนะ เป็นตัวที่นะมาเดี๋ยวไปพิมพ์สูตรกันเลยนะ P O P O P L L อะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้ว L Z ตึ๊ด โอเค เรียบร้อย ดาวเอาดาวหายเองได้ คือ มันคืออะไร มันคืออะไร ดาวมันหายเองมันคืออะไร มันตำรวจมันเหมาแล้วใช่ไหมใช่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 มันเหจริงด้วย นะ เอามันพยายามเข้าได้เพื่อนมาเร็ว แล้วเราเหรอโอ้โหมันจะยิงมันจะยิงเดี๋ยวผมหลบก่อน เดินขึ้นมาได้ไหมตำรวจมันน่าจะโง่นะผมว่ามันไม่น่าจะเดินขึ้นมาได้ เราต้องรอตำรวจมาเยอะๆรอก่อนสักแป๊บหนึ่ง นะตอนนี้ตำรวจรวมกันทั้งหมด2คนแล้วผมจะปาระเบิดลงไปเลย จัดการทีละ2คนเลยนะ ตุ้มเรียบร้อย เหลือ3ดาว อันเนี้ยพอ ทำเสร็จเนี่ยถึงมันจะอยู่ด้านล่างนะแต่ลงไปเก็บเงินแล้วรีบขึ้นมาอีกทีอุ้ยเลือด จะหมด ครั้งรอแป๊บนึงตุ้ม เรียบร้อย3ดาวเหมือนเดิม เฮ้ยช่างเหอะแต่มันเริ่มยิงเรื่อยๆเลย ผมรอเลือดขึ้นก่อน โอเคกลับมาอีกทีคือผมตายนะ เดี๋ยวเริ่มใหม่ ไม่เป็นไร ดูโฆษณาก็ได้ กลับมากันอีกครั้งเลย โอเคไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว ผมชุกชีวิต เฮ้ยชีวิต นี่คือต้องรอตำรวจใช่ไหม ลงไปได้ยิง ซึ่งตั้งลบอยู่ด้านล่าง น่าจะอยู่ด้านล่าง มันอยู่นี้ ด้านล่างใช่ไหมดูมันยิงเรื่อยๆ ถ้ามันอยู่แถวๆนี้ ต้องอยู่แถวๆนี้อุ้ย จังไกลเลยเว้ย อ้าว คืออะไร โดนคนเหรอ อีแคป1 -1 เชี่ย อุ้ย ซึ่งมันอยู่แถวๆนี้แหละมันอยู่ใกล้ๆ ดุม มีอะไรไหมลงไปก็เจ็บอะ แต่เจ็บหนักโอเค คือลิชี่อะไม่ต้องห่วงหยุดไปล่ะ มันอยู่ตรงไหนกันนะตำรวจ ไปฟิตหมดแล้ว มันอยู่นะกันสองคน ได้เลยเพื่อนมาเร็ว จุงมาจุงกลับไปทุ่ม <laughs> ประป่วนเมืองมากๆเราก็เก็บเงินได้ตามสบาย แต่เนี้ยรู้ความรู้สึกแบบ โอเค โอเค เมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ย ผมว่าไม่แนะนำให้ใช้วิธีป่วนเมืองหรอกครับรถชนนะ ผมไม่อยากเลยโอเค พวกนี้สามารถเป็นสูตรได้ นี่สูตร Evil Cap -1 นะไป โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย